อยากได้ box set อ่ะ ส่งให้ได้ไหมอ่ะใครอ่ะใครเอาหนังมาฉายอ่ะ
อ้าวไม่ได้ไม่ใช่
ใครมีลูก
ไปดูกัน
ไปดูกัน เป็นการ์ตูนที่ควรส่งเสริมให้เด็กดูด้วยซ้ำสวัสดีครับ
สวัสดีฮะอืม
อ่า ผมโจ๊กนะครับ
ปาร์ตี้ครับ
พบกับเราสองคนนะครับ ในเพจภาษาหนัง
จ้ะ ภาษาหนัง reaction trailer
อ่า
<laughs> เรามา reaction trailer กัน
อ่า วันนี้เป็น เป็นเป็นหนังโรงหนังภาพยนตร์
เป็นหนัง เป็นแอนิเมชัน
อ่า เป็นการ์ตูนเนาะ
อ่าครับผมชื่ออะไรพี่
นี่เขา
Paw Patrol
นี่หนังโปรดของลูกชายเหรอเรา
เอาเหรอ
ลูกคนเล็กเราอายุหกขวบ
ครับ ชอบซีรีส์นี้เหรอเขาเรียกอะไร
ทุกสิ่ง
<laughs> ตุ๊กตาโอเค
กางเกงในเป็นลายพาวให้โทรอ่ะ แล้วนี่
เป็นตัวอะไรพี่
แล้วนี่วันเกิดเขาวันที่สิบห้าตุลานี้นะเขา
ครับ เอาเกิดตุลา
อ่า
เอาโหหน้าตาดีทุกคนเกิดตุลา
อ่ากูกลัวเหลือเกินโตมานิสัยเหมือนมึงเนี่ย <laughs> คือ วันเกิดลูกเราก็คาดหวังเอ๊ะกำลังเอ๊ะจะพาลูกไปกินนั่นกินนี่ดีไหมปรากฏเมียบอกเธอลูกนัดเพื่อนมีนัดแล้ว
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า <laughs> ครบกี่ขวบอันนี้ครบกี่ขวบ
นัด หกขวบ
มีนัดเพื่อน
นัดเพื่อนที่โรงเรียนไปดูหนังเรื่องนี้กันสิบห้าตุลา
โอ้สุดยอด
กูก็
ปาร์ตี้สายไหมจ้ะ
อ้าวแล้วพ่ออ่ะ
ไม่เกี่ยว
คอยไปกินวันอื่นแล้วกันนะ
ก็กินป๊อปคอร์นไป
อ่ะ เรามาลองดูกัน Paw Patrol
อันนี้เป็น The
Movie
Mighty Movie มันคืออะไรพี่แปลว่ามันมีเป็นการ์ตูนแบบ
อ่า เป็นการ์ตูนเป็นตอนๆเป็นสั้นๆก็มีอันนี้เป็นเป็นเป็น
ซีรีส์อ๋อครับ
The Movie มันเป็นหมา
อืม
หมาดับเพลิงตัวนึงหมาอะไรเงี้ยหมา
คือคือตัวละครเป็นหมาอ๋อ
ใช่อ่า
ที่พูดได้
ใช่ เป็นโลกของหมา
อ๋อก็น่ารักดีนะ
อื
<laughs>
ม นี่จะเป็นการดูหนัง
อ๋อมีคนด้วย
จะเป็นการเข้าโรงหนังครั้งแรกของลูกเรานะ
อ๋อเหรออ่า
ลูกเราตื่นเต้นมากแล้วก็
เป็นโรงเด็กแน่นอนพี่
ไม่เราจะให้ดูโรงธรรมดา
เอาเหรอ
เราจะฝึกให้เขาเฮ้ยเข้าไปในโรงต้องห้ามออกนะเราต้องอยู่สองชั่วโมงให้ครบนะ
อ่าอย่าวิ่งเล่นอย่าอะไรอย่างนี้อืม
ห้ามวิ่งเล่นนะห้ามลุกจากที่นั่งตบมือได้หัวเราะได้อะไรเงี้ย
ห้ามเสียงดัง อืม เออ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 
เราเราเทรนเขาอยู่เขาก็ตื่นเต้นมากๆ
<laughs>
คือมันเป็นหมาปกตินี่แหละแต่พอมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอ่ะมันจะมีเขาเรียกอะไรนะ
อืม อ๋อมีชุดเกราะเหรอ
ที่ตรงปลอกคอเออ
อ๋อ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 
พอกดเสร็จแล้วก็จะเป็นชุดเกราะของเขา
อ่ะแล้วคนคนนี้คือพูดกับตัวหมารู้เรื่องไหม
มันเป็นโลกที่ทุกคนพูดกันรู้เรื่องเว้ย
อ๋อคุยกันได้
เออ ลูกกูเป็นหมานั่งหอนอยู่ทั้งวัน
<laughs> บึ้งอ่ะไม่ใช่ดิ
<laughs>
อ่าแต่ character แต่ละคนก็ชัด
แต่ละตัวเขาก็จะแบบพลังไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
โอ้ โหมีกี่ตัว เจ็ดแปดตัว
โอ้ยเจ็ดแปดตัวไม่เหมือนกันมีตัวผู้ตัวเมียด้วยนะ
โอ้มีแบบ
บางตัวบินได้บางตัวมีแบบ
แปลงร่างเออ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  อ๋อมันก็คือแบบซูเปอร์ฮีโร่หนึ่ง
อ่าอ่าใช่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 
ที่มีแบบ ยานมีหุ่นยนต์มีอาวุธ
ใช่ใช่
คล้ายๆเซนไตเหมือนกัน
อ่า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 
อืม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  ไม่มีแมวด้วย
วันที่สิบห้าตุลาเนี่ย
ครับ
ลงตรงเมเจอร์ตรงเลียบทางด่วนเซ็นทรัลเลียบทางด่วน
เออ
ถ้าคุณเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งที่เสียงดังอ่ะ
อีทวิว
กรุณาเอ็นดูเขาด้วยนะครับ
<laughs> ให้ ให้อภัยให้อภัยให้อภัยเขาด้วย
<laughs> กรุณาเอ็นดูเด็กๆด้วยครับ
อ๋อต้องดูตรงวันเกิดเลยเหรอ่ะ
เออเขาชวนเพื่อน
ปิดเทอมพอดีนะ
ปิดเทอม
อ่า
ช่วงนี้ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่
ครับผม
อ่า
เออน่ารักดี อืม
อ่า Only in Theater
อ่าสิบสองตุลา
สิบสองตุลา
สิบสองตุลา
ในโรงภาพยนตร์ ก็
ครับ
การ์ตูนเด็กอะถ้า
อืม
มันจับกับกลุ่มเด็กอยู่แล้วหรือถ้าใครชอบดูการ์ตูนอะเรื่องนี้ก็น่าจริง
อืม
Paw Patrol เป็นสนุกเราดูกับลูกอยู่
ก็ดูใสๆดูน่ารัก
ใช่ใช่ไม่มีอะไร
แล้วก็แบบเป็นซูเปอร์ฮีโร่กลุ่มหนึ่ง
ปลุกจิตสำนึกทำดีได้ดี
อ่าครับผม
อ่าทำไม่ดีเป็นตัวร้ายไป
ทำดีได้เบิ้ล
อ่า
<laughs> อันนี้คติคติพ่อ <laughs> ทำดีได้เบิ้ล
เอ้ยนี่ของ อันนี้ของ ของ เบิ้ลไม่ไหวเหนื่อย ของพาราเมาไม่รู้เป็นค่ายไหนเอามาฉายเนาะ
<laughs> ครับ สิบสองตุลานี้
อยากได้ box set อ่ะส่งให้ได้ไหมอ่ะใครอ่ะใครเอาหนังมาฉายอ่ะขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ขอบคุณด้วยครับ
โหถ้าลูกได้ลูกจะดีใจมากเลยอ่ะ
ก็ต้องขอลง
อ่า
แต่ส่วนใหญ่นะดูวันแรกอาจจะได้พวกแผ่นพับอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
หรือผู้ใหญ่ใจดีจะส่งแบบตั๋วรอบเพจมาให้เราเล่นเกมเราก็จะขอบคุณมากๆนะอะไรเงี้ย
เออเออ <laughs>
คือหนังเด็กนะ
ครับ อืม
ส่วนใหญ่จะทำเงินเหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเออร์ตี้อยากดูอ่ะซื้อตั๋วใบเดียว
อ๋อถ้าเด็กไปมันต้องคูณ อ่า
ถ้าเด็กดูอ่ะคูณสามนะเว้ยตั๋วสามนะเว้ยพ่อแม่ไปด้วยอย่างเงี้ยนี่ลูกกูนี่คูณยี่สิบเลยนะเขาชวนเพื่อนทั้งห้องไปดูอ่ะ
คูณสองคูณสามอืม แล้วก็ต้องกินป๊อปคอร์นแน่นอน จริงเหรอเลี้ยงหนังเพื่อนเหรอเอ้ยเปย์ว่ะเจ๋งเจ๋ง
เออ โอ้โห
<laughs> ยี่สิบคน
ลูกลูกเราเป็นขวัญใจผู้หญิงในใน
จริงเหรอ
มันชอบเอาขนมไปแจก
เออ
เอาขนมไปแจกผู้หญิงเว้ย
โหเชียงคานนี่ไม่ไม่ไม่เบานะได้พ่อมาเยอะ
เออ เออ พ่อเนี่ยไม่แจกพ่อเนี่ย
<laughs> พ่อสายขอผู้หญิงด้วยซ้ำนะ
เออ เรา ยากจนข้นแค้น
ใครมีลูกมีเต้านะก็พาไป
ใครมีลูกเล็กกันได้ดูแน่นอนเราจะให้ลูกเราดูโรงธรรมดานะเราเราอยากฝึกให้ลูกเราดูหนังแบบแบบคนปกติคนคือโรงเด็กเราเห็นแล้วมีสไลเดอร์มีเฮียแล้วเด็กมันวิ่งไปมาแล้วว่ามันไม่มันไม่ใช่การ
อ่าครับผม อืม อืม ไม่ใช่การดูหนัง
มันไม่ใช่การปลูกจิตสำนึกที่ดีให้ให้ให้เด็กเลยนะว่าดูหนังต้องต้องมีมารยาทยังไง
อืม แต่ก็เหมือนก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่เขามาทำ
เนี่ยล่าสุดเราดูข่าวเราว่าคนคนมารยาทน้อยลงในในในโรงหนังนะ
ครับ ใช่เคยเจอไปที่โรงหนังไปรอบที่แบบคนมันเยอะไง
อืมอืม
แถว B อ่ะแถว A มันจะเป็นแบบโซฟาใช่ไหม
อ่า
แล้วนั่งแถว B ก็คือแบบที่นั่งปกติแต่แต่อยู่แถวแรก
อ่าอ่า อ่าแถวแรก อืม
ป้ามนุษย์ป้า
อ่า
เอาขาพาด
โอ
แถว C
้ อ่า
คือยังไม่มีคนนั่งนะแต่เอาขาพาดแถว C อ่ะตายแล้ว
อืมสบายไปนะ
เออคือมันอาจจะมีคนมานั่งไง
นี่จริงๆจริงๆมันเรื่องมารยาทขั้นพื้นฐานเลยนะคือคือโมอีป้าเนี่ยโตมาแบบไหนวะ
ไม่ นั่นน่ะสิถอดรองเท้าถอดรองเท้าวางนะแต่แล้วแต่ว่าแต่ว่าก่อนหนังจะฉายอะทำแบบนี้แต่พอหนังฉายมีคนมานั่งแล้วจริงๆพี่
อะไร อ่า แล้วเขาลงวะ
คือเอาลงก่อนละแต่ว่าเขับตัวเองไปนั่ง
อ๋อ
ห่างไปแล้วเอาขาพาด
อ๋อเขามีปัญหาอะไรว่าขาเขางอไม่ได้วะ
เหมือนเดิม คิดคิดว่าคิดว่ามีปัญหาทางทางมารยาทแหละ
อ๋อ อ
อันนี้คือแบบโอ้โหแบบอึ้งอึ้งมาก
ไกนี่นะเมื่อก่อนเราจะชอบเจอนะเวลาเรามันจะมีพวกโชว์อะโชว์โชว์หญิงอะ
อืม เออเออเออคุยเหรอ
เออแบบเฮ้ยอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
อวดเหรอ อ่า
โอ้โหพี่
อันนี้ความหมายมันอย่างนี้นะจ้าอย่างละอ่า
เออเอออธิบายอ่ะ มันมีมันมีรุ่นน้องเราคนหนึ่งเว้ยชื่อย่อชื่อย่อชื่อบอยเป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ย
<laughs> จากเรื่องนี้ <laughs> ยอดแล้วเหรอ
ไอ้บอยสมัยหนุ่มๆอ่ะอุ้ยเราเรียกมันบ๊อบบอยแล้วกันเนาะ
ครับ เออสมมุตินะสมมุติสมมุติว่าบอย
เอ้ยไอ้บอยเนี่ยสมัยหนุ่มๆมันเจ้าชู้มันมันแบบ
<laughs> เออ
มันคบผู้หญิงพร้อมกันหลายคนเว้ย
โอ้โหสุดยอด
มันดูหนังบอกดูหนังเรื่องนึงแม่งสามสี่รอบบอกบอยเบื่อชิบหายเลยพี่ <laughs> พวกหนังดังๆเนี่ยบอยดูสามสี่รอบเลยนะอะไรเงี้ย
ไม่พามาดูทีเดียวพร้อมกันนะ
บอย เฮ้ยไม่ได้สิ
<laughs>
ใครมีลูก
ไปดูกัน
ไปดูกันเป็นการ์ตูนที่เขาเรียกไม่มีพิษมีภัย
อืม ใช่
ไม่เด็กดูได้เลยคือมันเป็นมันมันเป็นสอนเรื่องเรื่องศีลธรรมเรื่องแบบทำดีได้ด
การ์ตูนเด็กเลย อ่า ฝั่งีดีฝั่งแล้วฝั่งร้ายอะไรอย่างนี้ครับผม
ใช่ใช่ใช่อันนี้แบบควรส่งเสริมให้เด็กดูได้ซ้ำ
อืม
ดีกว่าดีกว่าไปดูแบบพวกการ์ตูนที่มันแบบ
ความรุนแรงนะ
ความรุนแรงอะไรเงี้ย
ต่อสู้กันรุนแรง
หนูจะเป็นตำรวจเพราะลูกหนูจะเป็นตำรวจเพราะโจ๊กเป็นโจรนะคือเขาก็จะแบบอยากเป็นคนดีนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย
อืม เอาอันนั้นเชียงไฮ้ก็รู้แล้วเหรอว่าพ่อโจ๊กเป็นโจร
กูก็บอกจริงๆแล้วโจรอาจจะดีกว่าตำรวจก็ได้นะลูก
อ๋อเออเออเออ
โอเค ยังไงเดี๋ยวผมรอ box set และตั๋วรอบเพจจากผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะครับอ่า
ครับ